นะครับวันนี้อยู่กับเกมอะไรก็ไม่รู้นะครับ จบเอายังไม่จบนะครับ งั้นวันนี้อยู่กับเซิร์ฟของอะไรหญิงคนนี้ JIMZZ หรือเปล่านะครับ มาเริ่มดูเลยนะสถานที่หนึ่งก็คือลืออะไร นี่ก็คือ นี่คือเขาบอกว่าเขาจะทำ PVP นะครับ จะ เขาจะทำ PVP กันนะ โอ้ยโอ้เน็ตโอ้ยเน็ตสองขีด ไอเน็ตมันช่าง ซุปเปอร์มหาอะไรโคตรกากเลย นั่นไงทางขึ้น โอ้ยไม่ไหวแล้วแหลก เน็ตสองขีดทนไม่ได้อยู่ นี่อะไร ออสปอน นี่ทางกับ เอ็ม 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 เอ็มจะเอ็มอีกนานไม่เอา อยู่ที่ไหนนี่ spawn เอา อันนี้คือ spawn นะครับนี่เมื่อกี้ไปที่ไหนก็ไม่รู้นะ อ่ะเอ็ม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  เน็ตจะกากไปนะเอาไว้ล็อกเลย skin ใหม่นะครับบอกเลย นี่จะใช้นี่ skin ใหม่นะ <coughs> ขอไปครับ ตอนนี้ skin มัน bug นะ ก็เลยไม่ค่อย ไม่ใช่ไม่ค่อยอะไรนะ เนี่ยแอดมินนะครับเนี่ยคนเนี่ยชื่อเนี่ย เนี่ยแม่ เป็นแอดมินนะ น่าจะเซิร์ฟเขาน่าจะมีเพียงเท่านี้นะแต่ map ไม่โหลดแป๊บหนึ่งนะครับ What the เข้าไม่ได้โอ้มือ นี่เซิร์ฟเขาจะเป็นอย่างนี้นะ นี่มันเนี่ย744ด้านบนสุดเลยครับนี่ เข้าไปเลยนะ รอโหลดแป๊บหนึ่งนะครับเอามาแล้ว มาสักที กว่าจะมาได้ เอ้าใครด่าตำรวจ ด่าตำรวจด่าตำรวจ ขวดตำรวจ ตำรวจ ขวดตำรวจคุณตำรวจ กี่นาทีแล้วตอนนี้ได้ประมาณ2 นาทีนะ ถ้าใครอยากเล่นก็จะแจก IP ไว้ใต้คลิปนะฮะ อยากเล่นก็มาเล่นกันได้เลยนะไม่ง้อนะครับ อยากเล่นก็เล่นนะไม่ด่ากันไม่ว่ากันนะ ไม่ว่ากันนะ ไม่ว่าอะวัด นี่ อย่าพังแท็บเล็ตทิ้งแบตเหลือหกอีก เวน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 กำแล้วมาแล้ว อ้าว ให้สุดยอดซุปเปอร์มหาสายยาวเกินยาวเกิน ก็แบบเล็กแหลกๆไม่ใช่แบบเล็กๆแล้วก็แหลกๆกันแหละ จะจบคลิปแหละไม่ไหวละ ถ้าจบคลิปแล้วถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ด้วยนะครับ งั้นสำหรับวันนี้บ๊ายบาย บ๊ายบายคุณตำรวจครับ